พบกับผม devtai สอนเขียนโปรแกรมนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนการทำจัดการข้อมูลของนิสิตหรือว่านักศึกษานั่นเองนะครับ ก็มาต่อที่งานของเราเลยนะครับ ระบบคลังข้อมูลนะครับ ผมระบบจัดการคลังข้อมูลงานวิจัยนะครับ โอเคครับ ก็มาอยู่ที่ไฟล์ของเรานะครับผมจะอยู่ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า admin นะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้ทำโฟลเดอร์ที่เป็น adminlte ไว้นะครับ โอเคครับ ไปที่โฟลเดอร์ admin นะครับ ก็จะมีไฟล์ที่ชื่อว่า index.php นะครับ ทุกคนให้เอาไฟล์ต้นแบบของ index.php นะครับ มาสร้างเป็นไฟล์ใหม่นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะ new ไฟล์เป็นไฟล์ใหม่ขึ้นมานะครับผม กด save as ก็ได้ครับผม ก็คือถ้าใครไม่อยากก๊อปแล้วไปสร้างไฟล์ใหม่กด save as แล้วก็ตั้งชื่อนะครับผม เป็น student นะครับผม .php แล้วก็ไว้ในโฟลเดอร์ admin เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กด save ไปนะครับ โอเคครับ พอกด save ก็จะได้ไฟล์ที่ชื่อว่า student.php มาแล้วนะครับผมตรงนี้ โอเคครับผมก็เลื่อนลงมานะครับ บรรทัดที่ 44 นะครับ เราจะมาทำในส่วนนี้นะครับ ที่เป็น block body นะครับผมที่แสดงข้อมูลของนิสิตขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้ทุกคนนะครับไปเปลี่ยนที่ไฟล์ที่ชื่อว่า menu_ref ก่อนนะครับผมตรงนี้จะเห็นคำว่าจัดการข้อมูลผู้ใช้งานนะครับ ให้ทุกคนนะครับแก้ให้เป็นจัดการข้อมูลนิสิตก็ได้นะครับผม ตรงนี้โอเค แล้วก็จะเห็นบรรทัดที่ 23 นะครับจะเห็นบรรทัดที่ 23 นะครับ ก็จะมีคำบอกว่า a href นะครับ ตรงนี้ให้ทุกคนนะครับ เปลี่ยนเป็นชื่อคำว่า student นะครับผม โอเคครับ แล้วก็กด save นะครับผม ถ้าทุกคนกด save แล้วก็ไปลอง refresh รันระบบของเราดูนะครับ ผมจะเข้าสู่ระบบนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น admin นะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับ ที่ผมได้ตั้งไว้นะครับผมโอเคครับ admin admin โอเคนะครับจะเห็นตรงนี้นะครับเราได้แก้ไฟล์เมนู ref แล้วนะครับ ที่เป็นจัดการข้อมูลนิสิตนะครับ ให้ทุกคนลองคลิกนะครับผมถ้าคลิกแล้วจะไปที่ URL student.php นะครับ ถ้าตรงนี้URL ไปถูกต้องนะครับ ก็แสดงว่าเราทำถูกต้องแล้วนะครับ ถ้ามันไม่ไปคำว่า student.php ก็แสดงว่าเราลิงก์ไปไม่ถูกไฟล์นั่นเองนะครับผม โอเคครับ เราจะไปลบไฟล์ที่เป็นstudent.php นะครับ เราจะไม่ไปยุ่งกับไฟล์ที่ชื่อว่า index.php แล้วนะครับผม เดี๋ยวให้ทุกคนนะครับลบในส่วนของ class body box ตรงนี้นะครับโอเคครับผม ลองกด save นะครับผมแล้วก็ลอง refresh ดูข้อมูลตรงนี้จะหายไปนะครับ แล้วก็ด้านบนข้อมูลประจำตัวผู้ใช้งานนะครับ ให้ทุกคนลบนะครับ เป็นข้อมูลนักศึกษานะครับผม ตรงนี้นะครับ แล้วก็มา refresh ระบบดู โอเค แล้วก็ในส่วนที่เราจะไปทำต่อนะครับ ก็คือสร้างฐานข้อมูลที่เก็บตารางของนิสิตหรือว่านักศึกษานั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปที่ฐานข้อมูลของเราเลยนะครับ ผมให้ทุกคนพิมพ์คำว่า localhost/php myadmin นะครับ ตรงนี้ โอเค เราจะได้เข้ามาที่ชื่อ database ของเราชื่อว่า project_db นะครับ ตรงนี้ให้ทุกคนไปที่ project_db นะครับ แล้วก็จะเห็นคำว่า new นะครับให้ทุกคนคลิกคำว่า new นะครับ แล้วก็ให้ตั้งชื่อตารางนั่นเองนะครับผม โอเคครับ ผมจะตั้งชื่อตารางว่าเป็น table student นะครับผม ตรงนี้ underscore student นะครับผม แล้วก็เราจะเก็บประมาณ 5 หรือ 6 นะครับ เราใส่ไปก่อนนะครับผม field แรกเราจะใส่ก็คือ student underscore id นั่นเองนะครับ Student underscore id นะครับ จะเก็บเป็น int นะครับ แล้วก็ auto increment นะครับ เก็บเป็น primary key นั่นเองนะครับ pk นั่นเองนะครับผม ให้มันเรียงลำดับ 1 2 3 ให้อัตโนมัตินะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับ เก็บเป็น student name นะครับ เป็นชื่อของนักศึกษานะครับผม ตรงนี้เก็บเป็นวาชาได้นะครับผม ก็คือเก็บวาชาได้นั่นเองนะครับ ก็เราจะไม่เก็บเป็น text นะครับ เราเก็บเป็นวาชาเพื่อถ้า text เอาไว้สำหรับเก็บข้อมูลที่มีมากๆนะครับ หรือว่าอาจจะ100 200 300 ตัวขึ้นไปนะครับ ถึงจะเก็บเป็น text เราเก็บเป็นวาชาปกติสัก 100 ก็พอครับผมเผื่อไว้ก่อน แล้วก็ต่อมาเป็นstudent นะครับ underscore password นะครับผม อันนี้ก็จะเก็บเป็นรหัสของนักศึกษานะครับ ก็ถ้าเป็น student ID เราจะเก็บเป็นเขาเรียกว่าเลขนักศึกษา แล้วก็ให้ใส่รหัสเพื่อจะเข้าสู่ระบบนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็เก็บเป็นวาชาได้นะครับ แล้วก็เป็น 100 นะครับผม ต่อมานะครับก็เก็บเป็น student เก็บเป็นอีเมลแล้วก็เบอร์โทรครับ เราจะเพิ่มมา1 field ครับผม จะให้ประมาณ 5 พอดีนะครับผม ต่อมาก็เป็น student underscore email นะครับผม ตัวนี้ก็เก็บเป็นวาชาเหมือนกันนะครับ สัก 50 แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ เป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับผม underscore phone นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เก็บเป็นวาชาเหมือนกันสัก 20 ตัว โอเคครับผม แล้วก็กด go ไปเลยนะครับผม โอเค ขออภัยครับ แล้วก็กด save ไปเลยนะครับ ข้างล่างสุดนะครับผม โอเค ก็จะได้มาหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ student ID นะครับ student name student password แล้วก็ student email แล้วก็ student phone นะครับเช็คความถูกต้องนะครับว่าเราพิมพ์ผิดพิมพ์ตกตรงไหนหรือเปล่านะครับ ผมจะชอบพิมพ์ตกตลอดเลยครับผม โอเคครับ ถ้าถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทุกคนนะครับจะมาจำลองข้อมูลนะครับ จำลองข้อมูลสักหนึ่งข้อมูลก่อนนะครับผม ก็ไปที่ปุ่มที่ชื่อว่า insert นะครับ ข้างบนนะครับจะมีคำว่าเมนู insert อยู่นะครับผม แล้วก็กด insert นะครับ แล้วก็ลองกรอกเลขรหัสนักศึกษาดูนะครับผม โอเคครับ ผมได้จำลองข้อมูลมา1 record แล้วนะครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะมาสอนแสดงการแสดงข้อมูลที่มาจากตาราง student นะครับ มาโชว์ตรงหน้าข้อมูลนักศึกษาที่อยู่ในฟอร์ม AdminLTE ของเรานั่นเองนะครับผม ก็ฝากทุกคนติดตามช่อง devtai.com ด้วยนะครับผมครับ สวัสดีครับ